เป็นหยังล่ะเปรี้ยวคือส่งศูนย์แท้
โอ้ยมึงดูหนาจนน่ะเบื้องไอ้เบื้อง
ก็บ่ได้เป็นหยังนั่นล่ะ
มันแหละบ่เป็นหยังจังไดส่องกระจกกูเศร้านี่แหละคืออีหยังนี่
เอาก็เลยที่จะได้แล้ว
ย้อนอ้ายหั่นล่ะพาไปตากแดดตากลมตากฝนหน้าหันเพื่อสีขาวได้ปานนี่ ละมือนี่มันแหล่นี่เห็นอยู่บ่ละมือนี่อย่าไปใส พาเกี่ยวไปศูนย์บาบุญมานำไปซื้อสบู่เหยื่อไผ่ซิงหลิงกับเลอฝ่าเข้าใจบ่เฮ็ดโตมันลองล่าง เสียอารมณ์ หน้านี่แหล่เบิดจะพาไปเฮ็ดอีหยัง มึงดูล่ะ อ๋อมันแหล่ นะ
เดี๋ยวสิพาไปดอก
เออดี ผู้ใดโทรมาอีกปะทีนี่
แม่โทรมาจน
โอ้ยยายโทรมาอีก
ฮัลโหล อีแม่บอก มีธุระอิหยังบ่นี่
เป็นจั่งใดลูกสบายดีอยู่บ่ บักหลาเอ้ย ซุมื้อนี้โรคโควิดมันระบาด บักหลาระวังสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อดูแลเจ้าของแหน่
เออขึ้นฮอดเจ้าของโลดบ่ต้องขึ้นฮอดข่อยดอก ข่อยสบายดี เออ เงิน500ก็โอนไปเดือนที่แล้วนั่น เบิดแล้วบ่ ประหยัดใช้นี่เด้อ ช่วงนี้แฮ่งโควิดอยู่ ใช้ประหยัดแหน่อยู่ผู้เดียว บ่ค่อยได้ซื้อหยังละมั้ง เออแค่นี้ละแค่นี้ละ ข่อยบ่อยากเว้ากับเจ้าแล้วข่อยรำคาญ ข่อยฟ้าวพาลูกพาเมียข่อยไปศูนย์บาบุญมาก่อน เออ คันเทื่อหน้าน่ะ คันข่อยบ่โทรไปเจ้าอย่าโทรมาเด้อ เมียข่อยบ่มัก เออประหยัดใช้แหน่เงินนั่น500แฮ่งหายากเออแค่นี้แหละแค่นี้ละ ข่อยฟ้าวข่อยฟ้าว
เออก็ซั่นแม่บ่รบกวนดอก เท่านี้ล่ะ จั่งใดน้อบักหลาคือบ่รับโทรศัพท์
ผู้ใดโทรมาหั่น อีแก้มบ่ กิ๊กมันบ่ หื
แม่อ้ายโทรมา
ยายเฒ่าๆอยู่เฮือนนั่นโทรมาอีกละ โทรมาขอแต่เงิน ยายอันนี้ก็ได้ ต้องรับ รำคาญ
แม่อยู่เฮือนบ่ แม่ อีแม่อยู่เฮือนบ่น้อ คือไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนบ่ เอิ้นก็บ่ปาก อีแม่ อีแม่ เจ้าอยู่ไสวะยาย
ป๊าด เอาหมากมี่แหม คือดกแท้ ปล่อยก็ปล่อยเนี่ย ยายแดงเอ้ย ขอบักมี่แหน่เด้อ มีแต่หำใหญ่ๆ โอ้ย
ไอ้น้อต่อยบักหมี่นี่เนาะ เอ้ย เอ้ย
เอาเอกบ่
ครับผม อันเห็นอีแม่อยู่บ่ พอดีผมแม่มายามบ้านซื้อน้ำสาลายแดงกับ BI สตาร์มาฝากเล่า
แม่โตบ่ แม่โตก็อยู่วัดนั่นแหล้ว
เอ้าบ่ บ้านเฮามีบุญมีงานบ่ หรือว่า เพิ่นไปจังหันเพิ่นคือไปอยู่วัด ไปพาข่อยไปหาเราเนี่ยข่อยเฝ้า
เออ
ไปเฝ้าเมื่อ
ไปจ้ะ
นี่หลอดมานี่
โอ้ดึงหัวเอ้ยนะ
ยังน้ำหนา น่าคือสิอยู่เลิกแท้
ยังไว้ยังไว้ โอ้
เอ้ย เสเจ้าว่าแม่ข่อยอยู่วัด เจ้าพามาหยังเลิกแท้นี่
เอก โตเฮ็ดใจดีๆไว้เด้อ
คือว่าจังซั่นเอ้ย
นั่นแม่โต
แม่ เย้ เอ้ย แม่ข่อยเป็นหยังนี่
เอกเอ้ย โตฟังเฮาเด้อ แม่โตน่ะตายแล้ว เลาป่วยหนัก เลาโทรหาโต โตก็บ่รับสายบ่สนใจเลาเลย รู้อยู่บ่ เลาท่าโตจนวินาทีสุดท้าย ของที่โตซื้อมาให้เลาน่ะ มันก็สายเกินไปแล้วล่ะ นับตั้งแต่นี้ไป โตก็เข้มแข็งเด้อ สู้ๆเด้อล่ะ
แม่ ผมขอโทษเด้อแม่ ผมมาช้าไป ลูกบ่ได้ผมบ่ได้เลี้ยงแม่เลย น้ำสาหร่ายแดงที่แม่อยากได้ ผมซื้อมาให้เลยได้ไหม ผมขอโทษ ผมขอโทษนะแม่ ผมขอโทษ